แพ็คกระเป๋าเรียบร้อย เตรียมตัวไป ตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าเป็นปั๊ม
เพชรบูรณ์แล้วไหมเหรอ
ยังไม่ถึง
นี่เราจะไปเขาค้อกันนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้เราอยู่ถึงไหนแล้วแต่เราพักรถแล้ว มาไม่ทันดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ และน้ำมันก็หมดด้วยนะฮะ <laughs> สุดยอดไปเลยฮะ
500พอไหมอ่ะ
แล้วเราเลยต้องมาเติมน้ำมันอย่างนี้นะ
สองหลอด500เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สามหลอด
สามหลอดโอเค
ยังไม่รู้ยังไม่มาใกล้เคียงเท่านั้นแหละ
แถมได้ไหมอ่ะ
ปั๊ม
แถม
แถมด้วยนี่แถมด้วยแถม
แถมสักหลอดนะ
แถมสักหลอด
สักหลอด
ซื้ออย่างนี้ไว้ในซอยบ้านนะ
เออ อันนี้ทำสร้างพี่นาสร้างขึ้นมาเองใช่ไหม
ทำเองครับ
โอ้โหสวยนี่ดูใหม่ๆอยู่เลยเนี่ย
ก็ต้นทุนมันถูกกว่า
อ๋อ
ถ้าเราจะเอาแบบนู้น
ถนนขึ้นมาเป็นไงบ้าง
เจ้าของน้ำมันให้
โคตรดีโคตรดีโคตรดีแบบประชดมา
เอาง่ายฝากถึงคนรีวิวนะ ช่วยรีวิวถนนด้วยนะคะ รีวิวถนนด้วยนะ
นี่เราจะไปอะไรสีหมอกรีสอร์ท
สีหมอกรีสอร์ท
เขาค้อ
เขาค้อ
แต่เราไม่ยอมเติมน้ำมันมาแล้วก็ต้องเจอสภาพนี้
ไม่ใช่ไม่ยอมเติมเลยปั๊ม
เลยปั๊ม
เพราะว่ามัวแต่สั่งน้ำมะพร้าว
แล้วไม่เราก็คิดว่าข้างหน้าจะมีอีกสรุป
เออไม่มี
อันนี้ประมาณ3หลอดใช่ไหมฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรขนาดนี้
โอเคไป เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่สีหมอกรีสอร์ทต่อไป
หลอด
ลุย
นี้ประมาณกี่9
พี่เติมมันก่อนว่าพี่ ข้างหน้าไม่มีปั๊มเด้อ
นี่ต้องมีคุณ
ไม่ถึง3หลอดก่อนนี่ เลยเพชรบูรณ์อยู่มั้ง ถ้าไปทางมี
โอ้มันก็ไม่กินขนาดนั้นหรอก
ใช่
จริงเหรอพี่
เอาให้รอดก่อนรอดตรงนี้ก่อน
ก็เหลือเยอะนะ อันนี้เราขึ้นแบบ
นี่ครับ เขาค้อครั้งแรกฮะ เป็นเรื่องเลยเป็นไง
แต่ไม่รู้ว่ารถรุ่นใหม่นะ แต่รถรุ่นเก่าของพี่เนี่ย ขึ้นไปนู่นอ่ะ เหลืออยู่หน่อยนะ
เราปิดเป็นฝั่ง
ถึงแล้วครับผมเนี่ยเป็นไง เดี๋ยวให้ดูวิว เดี๋ยวให้ดูวิว กล้อง
โอเค
เดี๋ยวดูวิว เดี๋ยวดูวิว
โอเค
โอเค
เออ
ใช่ใช่
<laughs>
สวยมากมันหอมมาก เอาเรานอนห้องไหนกัน
นี่
เราก็นี่ไงเราก็
19 องศาป่ะเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้23เอง
23 องศาโหแต่หนาวอ่ะหนาวมากเลย
ใช่บรรยากาศโคตรดีเลย
ดูห้องนอนเราห้องนอนเรา แต่คลิปนี้เราจะถ่ายแบบ super wide ทั้งคลิปเลยนะ จะกว้างตลอดเพื่อจะให้เห็นวิวที่สวยงามนะครับ โอเคเพื่อนนี้ก็ที่พักเรานะครับนะ ดูวิวที่พักให้ดูโอ้ยเลื่อนดีกว่า เรื่องที่พักเรานะครับนะ ตื่นเช้ามาเราก็ลุกปุ๊บเห็นทะเลหมอกครับรู้เจอทะเลหมอกว่าเดี๋ยวเช้ามาเราตื่นมาให้ดูนะฮะ ข้างนอกหนาวมาก ดูบรรยากาศดีกว่าว่าทำอะไรกันนะ นี่ใกล้หมดนะครับเนี่ย
หอยหวานค่ะหอยหวานย่างค่ะเพิ่งเริ่มย่างหอย
หอยอันนี้หวานนะ แต่หอยคนปิ้งอ่ะไอ้คนย่างอ่ะเหี่ยวมาก
ก็โอเคอยู่นะ
นี่ก็โอเคอยู่นะ
ร้อน
นี่ฮะหมูทะหมูทะโอ้โห
ช่วยดูด้วยมีกี่
อันนี้เพิ่มมาถาดที่ 8 แล้วนะครับ
เอ้ยฐานที่5
ถาดที่ 5อ๋อ โอ้โหโต๊ะสะอาดมาก
ไม่มีที่ให้สะอาดเลย
หอยไหม
เย้
ดูแล้วหอยสุกแล้ว
อุ้ยมือพองหอยหวานสุกแล้วนะ
smooth
ที่สุดแล้วก็แบบฟูที่สุดแล้วจะได้มีความสุขที่สุดใช่ไหม
หูกูดับเดี๋ยวหูกูดับ แรกจะนอนแล้วยังไม่นอนไม่นอนเปิดไปดูเลย นี่ นี่เห็นเพื่อนเราอยู่ตรงระเบียงนู้น สวยมาก ตอนนี้เวลา สองทุ่มสาม สองทุ่มสามสี่เองฮะแต่เราง่วงแล้ว ต้องนอนแล้วพรุ่งนี้ลุยต่อตอนเช้าครับต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาดูทะเลหมอกเดี๋ยวไม่ทัน
พาไปดู หมอกยังไม่มา ตอนนี้เวลา6 โมง 6 โมงเช้า เนี่ยตื่น เสียงเปลี่ยนเลยมูกไหล ให้เพื่อนดู
LUISI
บอก มันหลอกเรากี่อุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้19ได้ป่ะ9 9 องศา
เอาเลยค่ะทุกคนค่ะ
ตอนนี้เวลา6 โมง6 6 6อยู่แล้ว6 โมงเช้าตรงนะฮะ นี่เราจะให้ดูบรรยากาศ เย็ดโจ้ แปลว่าขับรถพาไปชมวิวข้างบน โห โคตรสวย คลิปนี้จะถ่ายแบบ super wide ได้เห็นแบบวิวกว้างๆอลังการ งานสร้าง มีคาวาซากิตัวแรง ใครไม่รู้ เฮ้ยรอด้วยรอด้วย เอ้ยเอ้ยอย่าพิงเหล็กนะอะไรเอียงๆเนี่ย แชะ
เปลี่ยนที่
อุ้ยสวยสวยอย่างงี้สวย
เดี๋ยวจะเป็นมุมเสื้อสีแดงสลับกันเกง
เขาใส่บาตรกันหมดแล้ว
เอาเหรอ
หาเธอไม่อยู่
หาเธอให้มาถ่ายรูปให้
ดูเป็นคนดี
นัดกดให้หน่อย ถ่ายรูปให้เขาสิ มาคนเดียวที่ได้
ขอให้ร้านค้าค้าขายร่ำรวย
ดูเป็นคนดีเนาะแต่ปากไม่ดีเลย
นี่เท่าไหร่เอ่ย
20
20
มองตาด้วย ถือด้วย
นี่ไลฟ์สดในจีฮะ กล้องตอนกล้องเลยฮะ
อะไรนะโอ้โห ดูหัวดิ
เราจะข้ามไปดูเสื้อผ้ากันนะเพื่อนนะ ของฝากของฝาก
6:57ยังไม่เปิด
อันนี้ภายในร้านนะครับ
ยังไม่เปิด
ภายในร้าน เรามาหาแบบหา reference ไปตกแต่งร้านเรามั่ง โอ้โอ้
อันนี้ก็เป็นมุม เขาเรียกว่ามุม
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
หลังบ้านอันก็น้าเจิ้นกับน้าจอย
เสียงเป็นไรเนี่ย
อีก3 นาทีเราลงมากินข้าว
เดี๋ยวเราจะกินอาหารเช้า 7 โมง 9 โมง ทีเมื่อกี้ไปชมวิวไม่ซื้ออะไรมากินนี่ดีกว่าฟรีนะรวมเข้าห้องอุ้ย พาจุดชมวิว ที่เราพักกันนะฮะ สีม่วง สี โอ้ยสูงนี่ว่ะ
พี่นะคะตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันคะ
เขาคอ
ไม่ใช่สิมันต้องทุ่งกังหันลมเขาค้อ
เออใช่
มันมีอะไรดีคะตรงนี้
มันเป็นกังหันลมใหญ่มากแล้วมันเก็บประจุไฟฟ้าเนี่ยเพื่อไปเนี่ย ใช้ไฟบนเขา
ดูมีสาระ
บนดอย ใช่
มีสาระ
เปลี่ยนจากใช้แรงลมเปลี่ยนเป็นไฟฟ้า
ดูมีสาระมากเลยนะคะจริงๆไม่ใช่หรอกใช่ปะ
รู้แค่นี้แหละจริงๆใช่
อ้าวมาเร็วอีดอก
จะได้ลงไปไม่ได้
นี่ครบแล้วใช้เวลาสนุกแล้วสิได้เวลาสนุก
เมื่อคืนสนุกไหมอ่ะ เมื่อคืนเกือบสนุกแล้ว
คือกินหมูกระทะสนุกแล้วคือกินหมูกระทะสนุก
เกือบเล่นได้เสียกันเนี่ย
ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราไปดูข้างในมันมีของขายเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังไง
จะเข้าสู่โหมดแฟชั่นนะ
เข้าสู่โหมดแฟชั่นดูการแต่งตัวของเราก่อน ขอบคุณเสื้อโค้ทสวยๆด้วยนะคะจาก H&M ค่ะ
อันนี้เสื้อเสือหน้าแล้วหน้า
หน้าเสือ
ไม่เล่นหน้าหมาด้วย save ตัวเอง
เดี๋ยวมันย้อนกลับมาตัวเองเนาะ
แท้
ตะเด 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 ถึงแล้วนะคะกับทุ่งกังหันลมนะคะตะเด
ไม่ได้พูดเลย แต่เรามาเจอรถสวยสวย สวยจริง ที่นี่รถอย่างนี้เยอะมากเลยฮะ โอ้ เนี่ยเจอนี่อีกอะ KRVR Wave อะไรเยอะมากอะไปลุยที่อื่นต่อ
ไม่มีคนขาย แล้วขายหรือเปล่า
ไม่มีคนขายไม่เหมือน
ใจเย็นนะเอาไม้ฟาดได้ครับผมไม่ว่านะ
ร้านอื่นไม่มี
เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าไม่มีคนขาย
ก็พี่อะไรคนขาย
ก็เลยถามว่ามีคนสรุปแล้วขายไหม
ไม่มีคน
ขายไซส์นี้ไม่มีคนขาย
โอเค
อ่า
ลองใส่ดูมาใหม่นะ อันนี้เป็นผ้า
อันนี้มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
อะไรนะ เหมือนกันอย่างนี้หรอ ได้
ได้ไหม
ไม่ค้าเย็บเองไงถึงได้
จริงเหรอ
เจ้า
สวยมากเลย
ใครเย็บเองด้วยจริงจริงเหรอเนี่ย
บอกเลยว่า จาก250เมื่อกี้บอกว่าซื้อ200
ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิด
ตั้งแต่มันซื้อปลาหมึกกุ้งแล้วนะ
ทุกคน
ผ้าทอกะเหรี่ยงด้วย
แต่คนใส่นี่กะ
มาจ้าเร็วมาดูจ้า ขายด้วย
เอากี่ตัวคะตัวละ250ค่ะ
สาระเอเหรอ
3 ตัว 100
ท่านผู้ชมตอนนี้ร้านนี้จะอยู่ตรงหน้าห้องน้ำ5 บาทตรงฝั่งนู้นจะเยื้องๆกัน
แม่ค้าทำเองสาวใหม่เอง
ส่งฟรี250
ผมเอา2ตัวเลยก็ได้ฮะ
ไม่แบ่งกันเลยเหรอ
ผมเอา2ตัวเลย
ไม่ต้องเสียค่าส่งจัด
ได้ครับ
มาซื้อถึงที่ไม่เสียค่าส่ง
ไม่นี่เอา2ตัวเลยเป็นไง
เนี่ยมันเกิน600แล้วเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวจ่ายให้
เอาจ่ายนี่ด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวดิ
ฉันไง
ใช่
หยอกหยอก สวย ครับ ได้ จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่อน โอ้
เสื้อกูก็ยังไม่ได้ไม่ซื้อกูอีก
มึงเดี๋ยวมึงรอได้เขาให้วันเกิดมึง
เอาวันเกิดเลยไหมล่ะเอาวันเกิดเลยไหม
ได้ พี่เอามาคืน200ซื้อให้ เป็นไง
4 ตัวเนาะ
ได้
4 ตัว
นี่ตัวนึง
เฮ้ยเดี๋ยวตังพอเปล่าดูด้วยนะ
ขอบคุณสำหรับเสื้อนี้ด้วยที่มาซื้อให้วันเกิด
Happy Birthday ล่วงหน้า อายุ30แล้ว
23โว้ย
อ๋อ
นะ
ทำไมต้องลืมผัวคะ
ผัวไปหลงคนอื่นค่ะ
อันนี้เป็นผัวหรือเมียก็ไม่รู้ เอาวายชิมฟรีใครจะถอนก็ถอน ไม่ได้เมา วายชิมฟรีใครจะถอนก็ถอนฮะ
ถ้าเราไม่ซื้อเราควรโฆษณาให้เขานะ
นี่คือวัด ผาซ่อนแก้วนะครับผมนะ เขาค้อเพชรบูรณ์
มาเที่ยวกันได้บรรยากาศดีอากาศกำลังดี ก็ฝากติดตาม ช่องแจ๋ว Channel
แจ๋วสิลาLUISI ลามั่ง ไปจริงแล้วบ๊ายบายเพื่อน
ขออะไรไปบ้างคะ ขออะไรไปบ้าง
ให้ร้านขายดิบขายดี
ชื่อร้านว่า
คนเข้ามาไหลมาเทมา
ชื่อร้านว่า
แลนด์มาร์คคอฟฟี่
เปิดร้านเมื่อไหร่คะ
เดือนหน้าธันวาปีใหม่ฉลองเปิดร้านปุ้งปุ้งปุ้งปังปัง ไป